มาค่ะทุกคน วันนี้มาตัดมะเขือเทศทุกคนมันสุกหมดแล้วแหละ จะไปให้ย่า จะไปหาย่าพวกนี้ เขือเทศกินบ่ทันพี่น้องมันหลายหลายเด้อเด้อจ้า แดงหลายพี่น้องงามงามพี่น้องเลยเบิ่งดูเพิ่นเบิ่งพวกนี้ อันนี้ก็ว่าสิบ่ตัดก็ที่ตัดอ่ะเสียดาย นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ พันธุ์นี้ดูสิ ตัด ตัดแล้วก็จะไปไว้ นี่ค่ะทุกคนสวยไหมคะ พันธุ์นี้พันธุ์แดง แดงนี่จะหวานนะ หวานมากเลยนะคน หวานจริงๆค่ะ โอ้คือพี่น้องสุกแล้วพี่น้องคุณนะคะดูสิคะ เนี่ยแดงมากเลยแดงจนหวานเลยนะทุกคนมันจะหวานมากเลยนะ หวานมาก อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน พี่น่ะ ดูสิคะ สีเหลืองนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูสีเหลือง สีเหลืองนี่ได้แล้ว ตัด หลังจากที่แนนบอกเนี่ย สีเหลืองนี่ หวานมาก หวานจริงๆค่ะทุกคน เอ้ยร่วงละสองสามร่วงแล้วก็จะเก็บนะทุกคนเพราะว่าเสียดายมันอร่อยมากเลย อร่อยจริงค่ะ สีเหลืองนี่แบบ หวานนะคะ มันจะหวานหอมๆหวานเย็นๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวกินอีกลูกหนึ่งหวานมาก สาวชอบกินอันนี้อันนี้เน่าแล้วอันนี้อันไหนเน่าเราก็จะเก็บ เอาไว้เม็ดมันนะทุกคนเอาไว้เฮ็ดแนวปีหน้าพี่น้องมึงดูเพิ่นสิบ่ให้อันนั้นแดงเด้แซ่บแต่นายคันบ่ตัดมันก็สิหล่นถิ่มนะพี่น้องนะคะต้องตัดนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ต้องตัดออก เพราะว่ามันจะร่วงไง สวยมากเลยนะทุกคนนะ เนี่ยตื่นเต้นนะมะเขือเทศเรานะเราปลูกเองดูสิอันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้จะเอาไปโอ้ยสวยมากเลยทุกคนดูสิคะมาดูฝั่งนี้มั้งค่ะฝั่งนี้ได้แล้วดูฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูสิคะโอ้โหฝั่งนี้เขาอุ๊ยร่วงแล้วร่วงแล้วก็กินได้นะทุกคนนะปลอดสารนะทุกคนนะไม่ฉีดยานะคะอร่อยมากเหมือนเรากินองุ่นอ่ะจริงค่ะทุกคน ลูกแนนชอบมากเลยนะ เดี๋ยวกลับไทยนะใครอยากได้เม้นนะกลับไทยอย่าไปฝากเมล็ดมันดูสิคะอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆเลยทุกคน ตะกร้าก็เล็กไป เอาไปฝากย่า ย่าชอบมากเลย นี่ค่ะ ไปฝากย่า ดูสิคะทุกคน มาดูฝั่งนี้มั้งค่ะ มาลูกมา มาดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็ดกเกินนะคะ ดก ดกก็ต้องรีบตัด ไม่งั้นจะร่วง ดูสิคะทุกคน ต้องตัดเลยลูก เต่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ ว้าว นะคะ ช่อนี้ก็ใหญ่มากเลย ดูสิคะ อุ้ย ร่วงทุกคน เสียดาย ร่วงก็เก็บ ปลอดสารนะทุกคนนะ ปลอดสาร พอแล้วเราตะกร้าล้นแล้วลูก ไปฝากย่าตรงนี้ อุ๊ย นี่จะไปเยี่ยมย่าที่คอนโด แม่ย่ามักมาก แม่ย่าก็เลยมักมะเขือเทศ สวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ไม่หมดนะ อันนี้เหลือเยอะนะคะ เดี๋ยวลูกซูมแพนกล้องไปที่ต้นมะเขือเทศเราดิ เยอะมาก ยังไม่หมดนะคะทุกคนนะ ยังไม่หมดนะ อันนี้ก็เริ่มแดงอยู่เห็นไหม เดี๋ยวมาม่าจะตัดพวงนั้นออกมา
ลูกใหญ่ก็มีแล้วนี่
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวแม่จะตัดก่อน มาตัดเลย ลูกใหญ่น่าจะได้แล้ว อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ พวงเนี้ย เอาออกก่อน เพราะมันแก่แล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้แต่งเนี่ย เห็นไหม มันจะลูกเล็ก มันจะไม่เข้า มันจะไม่เสมอ เพราะว่าลืมแต่ง ลืมตัดออก ก็ไม่เป็นไร ก็กินได้ ลูกเขียวก็กินได้นะทุกคน ลูกใหญ่เกินนี่ต้องตัดออกนะ ใหญ่ มะเขือเทศลูกใหญ่ นี่เห็นไหม ตัดไปบ่ม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวมาม่าตัดตรงนี้ก่อน นี่ เดี๋ยวสิคะทุกคน ว้า ใหญ่มากเลยเนี่ย นี่ค่ะ ลูกใหญ่ก็อร่อยนะคะ หวานมาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ อันนี้ก็จะเน่าแล้ว เพราะว่าเอาไว้ให้หนอนกินเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ให้แบ่งกันกิน
เคี้ยวกับน้ำ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอาละค่ะ ทุกคนมาค่ะ นะคะ ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ มาตัดมะเขือเทศให้เบิ่งกัน เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ย พี่น้องค่ะ สิหล่น บ๊ายบายค่ะ